สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ GM Channel นะคะ วันนี้เราจะมากินตำบะแตงกันนะคะนี่นะคะโอ้ เดี๋ยวเราจะมาตำกันแล้ว อันนี้พริกอันนี้ อะไรนะ ตำเลยค่ะ หนูจำไม่ได้แล้วนะคะ ตำไปนะคะ นี่ตำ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 บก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 นี่เราตำมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่เกลือที่มันแบบ ไม่ใช่ มันคือน้ำตาลปิ๊บ ตำตำตำโอ้ยหกหกเอาช้อนปัดสักหน่อย ตำตำตำไป เราก็มาใส่ ปลาร้ากันนะคะนี่ ใส่ช้อนเรายังไม่เคยเทใส่ช้อนเลย แล้วก็ ใส่ช้อนอย่างนี้ไปเลยค่ะโหน่ากินมากแล้วก็ใส่ช้อนสองนะคะ ใส่ไปทั้งหมด2ช้อนค่ะทุกคนนี่ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็คน นี่คนเลย เราก็ใส่น้ำปลาลงไปนี่ใส่ในช้อนเลย แล้วก็เท อีกใส่1ช้อนปอนะคะ นี่ แล้วก็ คนคนคนไป เรื่อยๆนะคะ นี่คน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  คนไป เราก็ใส่มะนาวไปนะคะนี่มะนาว นะคะ ผู้ปกครอง ต้องดูแลหลังจากที่ ผ่าด้วยนะคะหรือว่าหลังจากถือมีดนะคะเด็กๆไม่ควรถือมีดนะคะ เราก็ใส่มะนาวลงไปในช้อนเลยนะคะเทลงไปเทลงไปเทลงไปแล้วก็คนคนคนไป เลยๆนะคะ นี่แล้วก็จะใส่เข้าไปใน หนูจำไม่ได้แล้วแล้วก็ชิวๆกันไปค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะนี่ใส่ถุงมือนะคะตอนเมื่อก่อนเขาไม่มีถุงมือเขาก็ใส่ เนี่ยค่ะ ถุงอันเนี้ยค่ะ นี่เราก็เสร็จแล้วเลยเราจะให้พี่ไกด์กินกันนะคะตอนนี้พี่ไกด์อยู่ในสตูกันเลยนะคะเลยเราจะเดินไป ตอนนี้เราก็ถึงสตูแล้วนะคะนี่เราก็จะเปิดประตูเข้าไปหาพี่ไกด์แต่นะคะ นี่พี่ไกด์ดูหนังอยู่ใน บ้านนะคะห้องสตูนะคะ แล้วก็จะเข้าไปเลยนี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ไกด์กินก่อนเลยนี่เอามากินในสตูนะคะนี่ กำลังดูหนังกันอยู่แล้วก็ชนแล้วก็กินเข้าไปนะคะโอ้อร่อยมากมากเลยค่ะก็เผ็ดนิดหนึ่งนะคะกินน้ำสักหน่อยโอ้ ก็ใช้ได้อยู่นะ อร่อยฝีมือตัวเองโคตรอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ แม่จ๋าชิมบ้างเลยนะคะ แม่จ๋าชิมคำใหญ่ๆเลยนะ นี่แม่จ๋ากำลังจะชิม แม่จ๋าอร่อยไหม แม่จ๋าก็บอกว่าอร่อยมากๆเลย